นี่ครับรูป malfunction นะครับเป็นรูปยกรถอย่างเงี้ยครับ นี่ครับอาการประมาณนี้นะครับที่ลูกค้ามา ครับน้ำเข้าเต็มเลยครับเนี่ยดู
ใช่ ถอดออกมาเนี่ยดูขาเนี่ยเลอะเลยตอนแรกถอดออกมา น้ำมันเต็มเลย
เนี่ยดูเนี่ยคราบสนิมทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับน้ำ
มันก็เลยทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง
เนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ยครับ ทำให้มีไฟโชว์ด้วยนะ
อืมใช่มีไฟโชว์เพราะว่าปั๊มมันไม่ทำงาน
สแกนก็ไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยคือปั๊มตัวนี้แหละที่ทำหน้าที่ยก ปั๊มลมเข้าโชคเพื่อยกรถทั้งคันอ่ะ
Yeah. Dripping on back from the Lex say something. Never tell her back that I never stay running. Sipping on facts, damn, no I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Cost to the loss, never really gon' that shit.
สวัสดีครับแฟนเพจBunRaiYonทุกท่านนะครับวันนี้พามาดูเป็นตัวเบนซ์นะครับเนี่ย มุดซุ้มมาเลยครับเนี่ย ตัวนี้เป็น เบนซ์ตัวทรงรุ่นใหญ่ครับ เป็น W166 นะครับ W166 เป็น GLE 500e นะครับ การโชคซุดนะครับโชคซุดนะครับ โชคซุดแล้วก็มีไฟโชว์นะครับ ตัดเครื่อง มีไฟรูป malfunction นะครับ เป็นรูปยกรถนะครับโชว์ขึ้นมานะครับ นี่ครับรูป malfunction นะครับเป็นรูปยกรถอย่างเงี้ยครับ นี่ครับอาการประมาณนี้นะครับที่ลูกค้ามา นี่ครับทุกคนเราเจอสาเหตุแล้วก็คือตัวนี้ครับที่น็อก ครับสาเหตุที่ว่า นี่ครับคราบน้ำครับด้านในนะครับ สาเหตุที่ทำให้โชคไม่ขึ้นนะก็คือตัวนี้ตัวทำปั๊มลมเข้าตัวโชคนะครับ
เสีย
การ
ไม่ทำงาน เพราะว่าน้ำมันเข้า
โหดูดิ
เข้าได้ไงครับ
ดูแกน
ปาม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 
มันเป็นรอย
พระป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 ะ
ปั๊ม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 
แบบน้ำเข้าเต็มเลยครับเนี่ยดู
ใช่ ถอดออกมาเนี่ยดูขาเนี่ยเลอะเลยตอนแรกถอดออกมา น้ำมันเต็มเลย
เนี่ยดูเนี่ยคราบสนิมทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับน้ำ
มันก็เลยทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง
เนี่ยโอ้โหดูดิ เนี่ยครับ ทำให้มีไฟโชว์ด้วยนะ
อืมใช่มีไฟโชว์เพราะว่าปั๊มมันไม่ทำงาน
สแกนก็ไปหมดแล้วเนี่ย เนี่ยคือปั๊มตัวนี้แหละที่ทำหน้าที่ยก ปั๊มลมเข้าโชคเพื่อยกรถทั้งคันอ่ะ เนี่ยก็คือปั๊มตัวนี้ครับเป็นตัวปั๊มลมแอร์เมติก เป็นปั๊มลมเข้าไปในตัวโชคนะครับเพื่อผ่านวาล์วกักตัวนี้นะ อันนี้ก็จะจ่ายเข้าโชคแต่ละต้นอีกทีหนึ่งเนี่ยวาล์วกัก นะครับ อันนี้คือตัวหัวใจหลักเลยครับตัวนี้นี่โอ้โหดูดิ
โอ้ตังผมไปซื้อได้ไงเนี่ย
น้ำยังอยู่เลยเนี่ยน้ำยังอยู่เลย
ตังพี่ ซื้อข้าวมาแล้วไม่รู้อ่ะ
ยังมีน้ำอยู่
พี่เอา 60ของอาจารย์มาทำไม
โอ้เรียบร้อยอันนี้เป็นตัวของใหม่นะที่เราจะเปลี่ยนกัน
อืม
ครับ
อาจารย์เดินดูรถให้กูอยู่ข้างหน้า
เนี่ย อันนี้ของใหม่เป็นของเทียบนะใหม่เทียบนะครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ แน่นอนครับไฟโชว์แน่นอนครับปั๊มไม่ขึ้นแน่นอนครับแบบนี้ เข้าในนี้ด้วยเหรอ
ใช่
เบอร์10อ่ะ
โห เนี่ยมันจะโชกขึ้นโชกลงเป็นเหมือนลูกสูบเพื่อปั๊มเนี่ย
อันนี้น่าจะลุยน้ำใช่ไหมพี่
ใช่น่าจะลุยน้ำมาเนี่ยมันมีโอลิงกันอยู่เห็นไหม
โอ้โหสนิมเต็มเลย นี่แหละตัวอัดลม <laughs> เนี่ยตอนนี้ก็จะปั่น
ใช่
เพื่อปั๊มลมเข้าตัวโชค
สร้างแรงดัน ข้างหลังนี้ก็จะมีวาล์วกักอยู่ เพื่อให้แรงดันลมมันเข้าไปอยู่ในห้องของลมนี้
โอ้โหน้ำเต็มเลยน้ำ
อันนี้มีน้ำเพราะตอนถอดออกมาเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ อย่างเงี้ยถ้าเข้าไปในโชคก็พาโชคพังได้เลย
เนี่ย ต้องผ่านวาล์วอีกวาล์วก็พังก่อน
วาล์วพังก่อนอีก
<laughs>
อ๋อนี่มันต้องผ่านเข้าวาล์วนี่ ปั๊มตัวนี้ก็เข้าวาล์วปุ๊บ ก็ไปจ่ายลมเข้าโชค ทีนึงดูน้ำ ดูคราบน้ำ แกะออกมาเนี่ย
ตัวนี้เป็นตัวเก็บกักเก็บความชื้น
อ๋อ เป็นเม็ดอ๋อมันเปียกหมดแล้วแหละ น้ำมันเข้า
เม็ดนั่นเอง
เนี่ยจะอยู่ในตัว ลมนะตัวนี้
ไม่กินได้เนี่ย
ที่น้ำเข้าเยอะเลยจน มันไม่มีที่จะซับแล้ว
ชุ่มไปหมดแล้ว
เนี่ยอยู่ในปั๊ม
เป็นคล้ายๆทรายอะไรพวกนี้เหรอ
ตัวนี้นะเนี่ยโอ้สนิม คือตัวปั๊มลมนี่แหละ ก็ปืนก็ดังนะเนี่ย
เยสสูบวาล์วสองวาล์วด้วย ดูดิ
เนี่ยซ่อมไม่ได้ลำบาก
ใช่
ส่วนมากเขาก็เปลี่ยนกัน
ปั๊มลมตลอด ปั๊มลมตลอด
อาการไฟโชว์นะครับ malfunction แล้วก็ โชคไม่ขึ้นนะครับ อาการ อันนี้เป็นปั๊มของ รุ่นอะไรวะพี่ GLC
GLC
G
GLE GLE
รุ่นใหญ่เลยครับเนี่ย
ฮะใส่คืนให้ลูกค้า
น้ำเข้าได้อะน่าจะลุยน้ำสูงอยู่อะผมว่าเนี่ย
ประกอบใส่คืนให้ลูกค้า
น่าจะลุยน้ำมานะครับ
เล่นเนี่ยแม่งมันเดียว นี่ต้องประกอบใส่ให้ลูกค้าอีกนะ
บ้าหรือเปล่านี่เปลี่ยนไม้ดินี่
ดู
อัดระเบิดคาย
<laughs> เนี่ยตอนนี้กำลังใส่ครับเนี่ยตัวปั๊มก็จะอยู่ด้านล่างนี้ไอ้ตัววาล์วกักก็อยู่ด้านบน เนี่ย ตรงเนี้ย ซุ้มล้อหน้าขวา เห็นไหม เปลี่ยนคู่เลยนะครับ ครับ อันนี้โช้คไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าที่เป็นก็คือตัวปั๊มนะครับ ปั๊มไม่ทำงาน แล้วก็รถเตี้ยนะครับ เสร็จยังครับช่างเดียว
เสร็จแล้วครับเหลือประกอบ
อ๋อตอนนี้ประกอบกลับใช่ไหม
ครับแล้วก็ไป calibrate โช้ค
อ๋อ นี่ครับ ตอนนี้ยึดเสร็จแล้วนี่ก็อยู่ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวรอ ให้เขาช่างประกอบเสร็จแล้ว ต้องใช้คอม calibrate เอาโช้คขึ้นเนาะ มาลุ้นกันครับว่าโช้คจะขึ้นได้ไหมนะครับ เพราะว่าตอนแรกปั๊มเขาน็อกนะครับไม่มีแรงนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นของใหม่เทียบทั้งคู่เลยครับทั้งวาล์วกักทั้งปั๊มนะครับ โอ้ดูครับปั๊มตัวแค่นี้ครับ เนี่ยแล้วดูรถคันเบ้อเริ่มครับ เนี่ย รถคันใหญ่มาก ปั๊มลมตัวนิดเดียว เรียบร้อยครับใส่ล้อแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่า เอาขึ้นได้ไหมโช้คนะครับ ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็มา calibrate นะครับ เพื่อเอาโช้คขึ้นนะครับ ต้อง calibrate ใช้คอมนะใช้คอมจับแล้วก็เซต ค่าตาม standard นะครับ สตาร์ท หลังจากเปลี่ยนปั๊มกับวาล์วกักนะครับ คันนี้ ไม่โดนโช้คนะครับ ก็ เดี๋ยวมาดูให้พี่แฮมเซ็ตเอาโช้คขึ้นนะ เนี่ยครับเดี๋ยวพาฟิวช็อตไปด้วยนะ เพราะว่าปั๊มมันมีน้ำนะครับทำให้ช็อตฟิวขาด หนึ่งตัวนะครับเพราะว่า แน่นอนนะครับถ้าปั๊มช็อตเขาก็จะตัดระบบฟิวนะครับ เพราะว่า เนี่ยครับตัวฟิวก็ใช้40 แอมป์นะ ขาดนะครับ ก็ทำให้ปั๊มมันไม่ทำด้วยนะครับ
ดูดิ
ติดไม่ถึงนะครับ ของที่ไม่ขาดมันจะถึงนะครับ เนี่ยจะมีถึงนะครับตัวนี้คือขาดเลย ไม่ถึง เงียบกิ๊บ นะครับก็เปลี่ยนฟิวด้วย40 แอมป์ ใส่ไปเดี๋ยวมาดูว่า ขึ้นได้ไหม นี่ครับมาดูให้พี่แฮมเสร็จ เอาโช้คขึ้นเนาะ หลังจากเปลี่ยนเสร็จมาดูว่าขึ้นไหม นะครับ
นี่มันปีอะไร
ตอนแรกนี่ปั๊มไม่ทำเลยนะครับแน่นอนครับถ้าปั๊มไม่ทำมันก็ไม่ขึ้นแน่นอนครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนได้ยินเสียงปั๊มทำ นะครับ มาดูว่าจะปั๊มขึ้นได้ไหมนะครับ ผมว่าค่อนข้างชัวร์ครับเพราะปั๊มน้ำเขาเข้าไปในปั๊มเต็มเลยนะครับ ก็คือ น่าจะช็อตนะครับน่าจะมีการลุยน้ำมานะครับ ทีนี้มันก็ปั๊มก็น็อกไปเลยไม่ทำงานนะครับ นี่ตอนนี้ก็ มาเปลี่ยนปั๊มกับวาล์วกักนะครับ2ตัวนะครับ เอามาดูว่าโช้คขึ้นได้ไหมนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้ขึ้นแล้ว ครับดู นี่ครับลอยขึ้นมาแล้วนะ นี่ครับลอยขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม ขึ้นแล้ว นี่ นี่ครับขึ้นแล้ว ด้านหน้านะด้านหน้าขึ้นแล้ว ต้องลอยขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ยถ้าปั๊มดีครับปั๊มดีปั๊มมีแรงนะครับ มันก็ปั๊มโช้คขึ้นได้ครับ เคสนี้โช้คไม่เป็นไรนะโช้คเหมือนลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ยังไม่นานนะครับเหมือนโช้คอยู่ใหม่ๆอยู่นะครับแต่ทีนี้ปั๊มน็อกนะครับ วาล์วกักแน่นอนนะครับน้ำเต็มเลยนะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วข้างหน้า นะครับ ด้านหน้าขึ้นแล้วหน้าขวาแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าซ้ายบ้าง หน้าซ้ายก็ขึ้นมาแล้ว นี่สวยๆครับลอยๆเนี่ยขาห้อยไม่ติดละ ออกได้นะครับ แจปอนครับ ไขปอนก่อนไปลองวิ่ง เรียบร้อยครับ โอเคครับทุกคนก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ W166 คันนี้นะครับกับงาน โช้คทรุดนะครับแล้วก็ ปั๊มโช้คนี่ไม่ทำงานเลยครับน็อกก็อย่างที่เห็นเลยครับน้ำเข้าไปเต็มนะครับแล้วก็วาล์วบล็อกเสียหาย แต่โช้คตัวโช้คไม่เสียหายนะครับตัวโช้คคือลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับก็ เราก็แจ้งแค่ปั๊มกับวาล์วบล็อกนะครับคันนี้ก็เสียแค่ค่าแรงปั๊มวาล์วบล็อกนะครับเบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับ เพราะว่าตัวปั๊มก็ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าบาท เกือบ 30,000นะครับแล้วก็ตัววาล์วบล็อกประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับรวมกันก็รวมค่าแรงรวมอะไรก็ 40,000 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ ก็จอดทิ้งข้ามคืนก็ ไม่ทรุดนะครับก็ไฟโชว์ malfunction ก็หายนะครับ ก็ส่งรถลูกค้าได้ครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ผมฝากเพจ BunRaiYon ของผมไว้ด้วยนะครับเดี๋ยว มีอะไรดีๆเดี๋ยวเอาลงให้ดูคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมช่างจาขอลาไปก่อนสวัสดีครับ